สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสำหรับวันรีวิวของพี่น้องเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องบ่ค่อยดีนี่ในที่นี้หมายถึงบ่ค่อยได้ของดีมาปานใดเนาะเพราะว่าสภาพอากาศหนึ่งแล้วก็จักมันเป็นแนวใดพี่น้องอาจจะเป็นดวงนำดวงเฮาก็ได้พี่น้องลางเทื่อดวงเฮาดี ไปพ้ออันไปขี้ก็พ้อเห็ดคือเขาว่านะพี่น้องลางเทื่อดวงเฮาบ่ดีอันแบบว่าเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยได้จั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ถึงกับเลวร้ายปานใดเนาะช่วงนี้ก็ปวดหัวพี่น้องสองมื้อที่ผ่านมาบ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้ปวดหัว ปวดหัวแรงตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะวันเสาร์ข้อยก็ไปอันยอร์กพี่น้องไปเมืองยอร์กก็บ่ได้ของหลายปานใดดอกได้ของมานิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็มาท็อกซี่ ท็อกซี่ก็รู้สึกว่าได้กับต่างหูทองมาอันหนึ่งแล้วก็ได้ของเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องแล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปแฮมเวลก็บ่ได้ของพี่น้องไปพาเจสสิก้าไปนำตอนแรกก็ตั้งวิดีโอถ่ายอยู่เอาไปเอามาลืมพี่น้อง <laughs> เอาไปเอามาลืมถ่ายซ้ำเพราะว่าฟ้าวซื้อนะฟ้าวซื้อแล้วก็ตอนช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มหนาวเนาะตอนเช้าก็ประมาณ6องศา7องศา8องศา9องศาประมาณนี้นะพี่น้องช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วเนาะแล้วก็ใบไม้ใบหยังก็เริ่มโลนเนาะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องมาเบิ่งกันเลยเนาะว่าได้หยังมาแน่เนาะก็บ่ได้หลายคือข้อยเว้าสู่ฟังอะล่ะเนาะอันนี้ก็เป็น amethyst พี่น้องเป็นลูกบอลเนาะเป็นเขาเอามาเฮ็ดเป็นลูกบอลน่ะนะเป็น amethyst เขาขายอยู่ประมาณ10ปอนด์พี่น้องพ่อน้องเจสสิก้าเราก็ไปต่อเขาเนาะอันนี้เขาว่าอยู่5ปอนด์เนาะเป็น amethyst กันพี่น้องเป็น amethyst เนาะสองอันนี้เราไปต่อเขา10ปอนด์ต่อสองอันนี้นะพี่น้องก็เป็น amethyst ก็งามอยู่เนาะใหญ่ปกติแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้องค่ะเขายังบ่ได้เฮ็ดเป็นลูกบอลตัวนี้ก็ซื้อมาอยู่2ปอนด์ตัวนี้มันมีอยู่3อันนี่ล่ะข้อยก็เลยไปบอกข้อยบ่กล้าซื้อนะพี่น้อง10ปอนด์เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นคนขายพอน้องเจสสิก้าเราเป็นคนขายเราสิรู้ว่าเราซื้อไป10ปอนด์เราสิขายจักบาทประมาณนี้เนาะข้อยก็เลยซื้อแต่ตัวนี้ไปเขาก็เลยเอิ้นแล้วมาบ่เบิ่งตัวนี้เราก็เลยมาต่อเขาเนาะ2อัน10ปอนด์เนาะก็นี่ล่ะพี่น้อง <coughs> ต้นดอกไม้นะพี่น้องต้นดอกไม้ที่ข้อยเอามาโซ่นะพี่น้องตัวที่มันเป็นต้นดอกไม้ที่เป็นคอสนะก็ขายไป40ปอนด์พี่น้องถือว่าโชคดีอยู่เนาะต่อมาก็เป็นปากกาพาร์เกอร์เนาะพาร์เกอร์ล่ะจักบาทบ่เราซื้อส่วนมากเขาบ่ได้ซื้อปานใดเนาะอันนี้ก็กระดิ่งพี่น้องกระดิ่งก็สิ50p นั่นล่ะ3อัน1ปอนด์เนาะข้อยก็เลือกมาจากอันบ่นี่โอ้ข้อยเลือกอันนี้มาแล้วก็ แล้วก็อันนี้พี่น้อง 1 ปอนด์เนาะ 1 ปอนด์ เข็มกลัดตัวนี้ก็เพชรมันก็หลุดเบิดนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าอันสามอัน สามอัน 1 ปอนด์ แต่ข้อยหาจั่งใดข้อยก็หาบ่เจอเนาะ ข้อยก็เลยได้อันนี้มาเนาะ 1 ปอนด์ แบบว่าลางเทื่อของที่เขาเอาไว้หลายๆ มันก็บ่มีแนวเฮาสิซื้อคือกันเด้พี่น้อง ถูกอยู่แต่ว่าบ่มีแนวซื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นอันนาฬิกาเนาะ นาฬิกา พ่อน้องเจสสิก้าลาวซื้อมาจักบาทบุ ตัวนี้แม่นเงินบ่นี่ ตัวนี้ก็สิแม่นเงินล่ะมั้ง เป็นจี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นสวอรอฟสกี้พี่น้อง สวอรอฟสกี้ ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูเนาะ ซื้อมา 3 ปอนด์พี่น้อง สวอรอฟสกี้ สวอรอฟสกี้ 3 ปอนด์ ต่อมาก็เป็นอันนี้เขาเอิ้นว่าอันสวอรอฟสกี้คือกันพี่น้อง ยี่ห้อมัน สวอรอฟสกี้ มันจะเป็นเตียงบ่ ตัวนี้คือบ่มีโฮมาร์ก โอ้ นี่โฮมาร์กมันอยู่นี่พี่น้อง โฮมาร์กมันเป็นเตียง เตียงพี่น้อง เตียง <laughs> เตียงเนาะ ซื้อมาจักบาทบุ ต่อมาก็เป็นคัฟลิง คัฟลิงรถนะพี่น้อง คัฟลิง แล้วก็แหวน ก็ซื้อแหวนมาตัวนี้พี่น้อง อยู่แฮมเวล ซื้อมา 12 ปอนด์ แหวนตัวนี้แหม แหวน 12 ปอนด์ งามอยู่เด้ 12 ปอนด์ บัดนี้อัน จะเป็นตุ้มหู ตุ้มหูปลาโลมา นี่พี่น้อง ตุ้มหูปลาโลมาเป็นเงินเนาะ 50P บัดนี้ก็เป็นตุ้มหู ตุ้มหูเงินคือกันพี่น้อง มันสิละตุ้มหูเงินมันสิดำ <laughs> มันสิดำ ใส่ไปใส่มามันสิดำ ขี้คร้านขัดนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลายกำไลแขน 50P ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นกำไลนิลพี่น้อง เป็นนินจาฮาโตริ อันนี้ก็เป็นนิลบ่ เป็นหินนะพี่น้อง เป็นหินนิลเนาะ อันนี้ก็ 50P คือกัน 50P ต่อมาก็สิเป็นอันนกบ่ เป็นกล่องอะนะพี่น้อง เป็นกล่องนกเนาะ สามารถเปิดใส่ของใส่ของได้จั่งซี้เนาะ อันนี้พ่อเจสสิก้าลาวซื้อมาจักบาทบ่นี่ ต่อมาก็เป็นซิติเซนเนาะ ซิติเซนเป็นอันนาฬิกาจั่งซี้ ต่อมาก็เป็นอันกำไลแขน กำไลแขนตัวนี้ก็เป็นไอ้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไพลินบ่ สีเหลือง แม่นบ่หือ เพชรไทยบ่ เพชรไทยบ่พี่น้อง สีเหลืองๆ แหม งามอยู่เด้ เป็นเงินเนาะตัวนี้ บ่ บ่ฮู้ว่ามันเป็น CZ หรือเปล่า น่าจะเป็น CZ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเลยพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง มันก็สิมาคู่กับแหวนพี่น้อง มาคู่กับแหวน คู่กับแหวนตัวนี้ ประมาณนี้ สวยระยิบระยับ ต่อมาก็สิอันบ่ฮู้ราคาเด้อพี่น้องก็คงสิคันสมมุติว่าเราซื้อแพงเราก็ซื้อมาแล้วเราก็สิได้กำไรอยู่นะแล้วไปขายเขาบ่ฮู้ราคามันพี่น้อง อันนี้เป็น amber เนาะ amber หรือว่าอัมพันธ์พี่น้องต่างหูแบบใหญ่เลยตัวนี้งามแฮงต่อมาก็เป็นอันจี้โอเป็นเข็มกลัดตัวนี้พี่น้องเข็มกลัด ต่อมาก็สิเป็นอันหูต่างหูกันพี่น้องสีแดงตัวนี้ ตัวนี้เป็นอันนกเพนกวิน เพนกวินอุ้ยก็เสียใจแฮงพี่น้องก็เสียใจหลาย <laughs> เสียใจหลาย <laughs> คันแม่นอันนั้นแบบว่าข่อยถูกหลอกพี่น้องถูกหลอกจนได้พี่น้องเขาเอาอันทองมาขายข่อยเนาะตอนแรกเขาก็ว่าแม่นทอง 18K เนาะข่อยก็ซื้อแล้ว ซื้อมาตั้ง20ปอนด์พุ่นพี่น้อง ที่ไหนได้มันเป็นทองคล้ายๆว่าทองข้างนอกมันเนาะเขาว่าเคสนะข่อยเอิ้นแต่อันข่อยเบิ่งแต่ 18K อีหยังจังซี่นะแล้วก็ทางล่างข่อยบ่ฮู้ว่ามันแปลว่าหยังหั้นนะข่อยบ่ฮู้พี่น้องข่อยไปซื้อมา20ปอนด์พี่น้องที่ไหนได้มันเป็นแค่ทองเหลือง โอ้ยถูกหลอกจนได้นะถูกหลอกจนได้ ขนาดว่าข่อยอันเซียนอะเด้นี่พี่น้อง <laughs> เขาว่าเซียนแล้วก็ยังได้เสียลูกเขาจนได้พี่น้องไอ้ซื้อมาตั้ง20ปอนด์พุ่นเอ้ยตายตายแล้วเนาะนี่ล่ะมันก็มีอันพลาดได้คือกันนะพี่น้องบ่ว่าอันเฮาสิเฮ็ดมาโดนปานใดจังซี่นะอันลางเทื่อมันอันทองชุบนี่ลางเทื่อมันก็เป็น gold filled gold plate rolled gold 20ไอ้ค่ะสมมุติว่ามันก็เป็น9ละเป็น12แล้วก็ทับ20อิหยังจังซี่นะพี่น้องมัน hallmark แล้วมันสิมีหลายแบบเฮาลางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้นะพี่น้องคือจังตัวนี้ล่ะข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ hallmark แบบจังซี่นะบางเทื่อข่อยมาอันเอามาให้พ่อเจสสิกาเบิ่งแล้วใครแน่แล้วบ่หาย <laughs> ข่อยย้านเลาหายอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าข่อยก็ดีใจว่าซั่นข่อยว่ามันข่อยได้ของดีบ่ได้แท้ได้ของปลอมพี่น้องโอ้ยแม่นเนาะอันนี้ก็เป็นต่างหูเงินพี่น้องอัน 50p บ่ตัวนี้บ่แม่นว่าเฮาสิได้อันโชคดีตลอดจังซี่นะอันนี้ก็ต่างหูเงินเฮาก็ถือบางเทื่อเฮาก็บ่ได้โชคดีเสมอไปนะพี่น้องถูกหลอกก็ยังว่าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเลาเอิ้นข้อยมาซื้อนะพ่อใหญ่น่ะอันนี้ก็เป็นเข็มกลัดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต่างหู อันนี้ 50 พีหรือปอนด์หนึ่ง โอ้ ปอนด์หนึ่งแล้วว่าปอนด์หนึ่ง ปอนด์หนึ่งพี่น้อง ข่อยต่อลาว ลาวว่า โอ้ บ่ได้ดอก มันเป็นเงิน เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นต่างหูคือกัน อำพันพี่น้อง แอมเบอร์ แม่นบ่ อันนี้เป็นสีเหลืองพี่น้อง สีเหลือง บัดนี้ก็อิหยังล่ะนี่ อาจจะเป็นต่างหูล่ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นต่างหู อันน้อยๆ จั่งซี้นะ เนาะ ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดเนาะ ต่อมาก็สิเป็นอิหยังล่ะ แนวเปิด แนวขูดเล็บพี่น้อง อันนี้แนวขูดเล็บ พี่น้อง อันนี้แนวขูดเล็บเนาะ ทำมาจากเงินพุ้นเด้นี่ อันด้ามเป็นเงินเนาะ แนวขูดเล็บ วันนี้ก็ปากกา พาร์คเกอร์ อิหยังนี่ บัดนี้ก็สิเป็นพวกเข็มกลัดจั่งซี้นะพี่น้อง เข็มกลัด เข็มกลัด อันนี้ก็สิเป็นสร้อย อันนี้ก็ต่างหูปอนด์หนึ่ง ต่างหูมุกพี่น้อง หูมุก อิหยังล่ะ คือพันกันอยู่แนวนี้ อันนี้ก็เป็นสร้อยพี่น้อง 1 ปอนด์ อันนี้เป็นอิหยังนี่ เป็นมุกพี่น้อง เป็นมุก Mother of Pearl อันนี้ก็สิเป็นเข็มกลัด ต่อมาก็สิเป็นกล่องกระดูกอูฐ ลางเทื่อข้อยก็บ่ได้ซื้อ ลางเทื่อข้อยเห็นข้อยก็บ่ได้ซื้อ ลางเทื่อข้อยก็ซื้อ อันนี้พ่อเจสสิก้าลาวซื้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสีพี่น้อง สี ซื้อมาจักบาทบ่นี่ บ่แพงดอก ลาวว่า แต่ว่าลาวไปขาย ได้กำไรอยู่นิวตัน วินซอร์ มิวตัน นิวตันเนาะ เป็นสีนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมินิคูเปอร์ พวงกุญแจ อันนี้ก็เป็นอันเลโก้ปอนด์หนึ่ง แล้วก็เป็นเอลวิสเนาะพี่น้อง เอลวิส เอลวิสมีอันนี้นะ บุ้ย มีเขาเขียนใส่ไปนำนะนี่ มีเส้นลายเส้นพร้อม เอลวิส นั่นล่ะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง คือข้อยเว้าสู่ฟังนั่นล่ะ บ่มีแฮงสิเว้าแหละ จักเว้าอีหยังไปแหน่ก็บ่ฮู้ เบลอแฮงเนาะ ช่วงนี้ปวดหัว ปวดหัว บ่สำบายเนื้อ บ่สำบายโตอีหยังซี้นะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะ บ่สามารถเอนเตอร์เทนได้นะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ